สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราปรับพื้นที่ปรับระดับ แล้วก็วันนี้เตรียม มัดโครง ที่จะวาง
พี่ทุยทำไมไม่เห็นพี่ทุยเอาอิฐอันนี้มาวางตรงเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวก็จะเททับเลยครับ เดี๋ยวเอาเหล็กมาเสียบไว้
อ๋อคือเอาเสียบเหล็กมาเสียบดึงขึ้นมาอย่างนี้ไว้
ครับ
อืม
เทคานแล้วก็เอาเหล็กมาเสียบไว้ มันจะได้แข็งแรง ตัวนี้มันเจาะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้าเจาะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ถ้าเสียบมันจะโอเคกว่า เสียบลึกไปเลยเมื่อกี้ก็งานเข้าพี่ทุย น้ำ เต็มเลยเมื่อกี้
เมื่อคืน ฝนตกแต่ว่าเราไม่รู้ตัวเลยนะว่าฝนตก
ไม่รู้เพราะว่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหลายคืนแล้ว
ใช่
น้ำเต็มเลยครับเมื่อเช้าลุง พี่ทุยก็วิทน้ำออกแต่ไม่มีปัญหาเหมือนฟ้าน่าจะเป็นใจอยู่ช่วงนี้ ช่วงกลางวันฝนไม่ตก ก็มาดูนี่ครับ เหล็กคานเราใหญ่มาก เนี่ย คานใหญ่มาก เวลาเทเราจะเทแนวตั้งนะ ในนี้เป็นแนวนอนเราจะตั้งขึ้นมันก็จะ พ้นขึ้นมา ก็
พอแล้ว ตั้งเราก็ตัดออกเหรอ
ไม่ตั้งขึ้นมาแล้วก็เททับคานมันก็จะสูงไง เวลาน้ำไหลมาก็จะไหลไปข้างๆคาน
ตั้งแนวไหนที่พี่บอกตั้ง
ตั้งแนวตั้งนั้นตรงนี้
ตั้งอย่างนี้เหรอมันก็สูงมากเลยดิ
สูงก็ต้องสูงอยู่แล้ว
สูงขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราก็ที่ถ้ามันเกินก็คือตัดออกเหรอ
ตั้งอย่างนี้ พลิกอย่างนี้อันนี้แนวนอน
อ๋อหนูก็นึกว่าตั้งอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แนวนอน อันนี้แนวตั้งนี่ ตั้งแบบนี้
อืม
ก็จะยาว ทั้งหมดน่าจะประมาณ60 เมตรอะ
อืม อ๋ออันนี้คือคานสำหรับรอบรอบ
รอบบ้านนี่แหละรอบบ้านรอบรั้ว
บ้านใช่ไหมที่เป็นกำแพง
โอเค วันนี้แฟนพี่เบียร์ก็มาด้วย <laughs> ครบทีมเลยวันนี้
ครบ
เอ้าแล้วพี่เบียร์ไปไหน อ๋อไปเช่าแบบอยู่
ครบทีมเอเวนเจอร์นี่พี่เหน่งยกแล้ว
ยกแล้วเตรียมไม่ใส่ละ
พี่เหน่งไปช่วยพี่เขายก
เอาไว้ข้างๆก่อนอ๋อเพิ่นไว้ข้างๆก่อนเดี๋ยวเพิ่นจะทำทีอีกเดียว
อ๋อ
แต่เหมือนเหล็กเราจะไม่พอพี่ต้องไปสั่งเพิ่ม วันนี้น่าจะ ตั้ง ประกอบคาน มัดโครงคานเสร็จแล้วก็วางตั้งระดับ ตั้งแบบ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเทพี่ทุยเทช่วงพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับถ้าฝนไม่มานะ
ถ้าฝนไม่มาพรุ่งนี้ ประมาณกี่คิวอะประมาณ
พรุ่งนี้พี่เหน่งไม่อยู่เทเลยนะคะพี่ทุย
น่าจะ
<laughs> เมย์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อยู่ 3 คิว
ประมาณ3คิว
3 คิวครึ่งประมาณนี้
3คิวครึ่งโอ้เยอะนะ3คิวครึ่งเขาจะอยู่ที่ประมาณคิวหนึ่ง
อือฮึ
คิวนิดนิดคิวกว่า อันนี้3คิว แต่ด้วยความที่มันกว้างนะก็มันก็ลึกด้วยแหละ เนี่ยยาวรอบเลย
ตรงนั้นพี่ทุยขุดหรือยังนะข้างหน้า
อันนี้ก็เว้นไว้อ๋อมี FC สงสัยนะครับว่า ตรงที่เราทำเนี่ย พื้นบ้านหลังเนี้ยมันต่ำกว่าพื้น จริงๆมันไม่ได้เรียกว่าต่ำหรอกเขาเรียกว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับพื้น แล้วคิดว่าพอฝนตกลงมาเนี่ยน้ำมันจะไหลเข้าไหมตอนนี้บอกเลยว่าก็ไหลเข้านิดนึงอยู่ไม่ปฏิเสธนะครับผมแต่ว่า โครงตรงบ้านหลังเนี้ยมันจะสูงกว่าระดับถนนอยู่เยอะ
ใช่ใช่
แล้วก็สูงกว่า พื้นที่ข้างหน้าก็เยอะอยู่มันเป็นแนวลาดเอียงฉะนั้นน่ะ ที่เราจะทำร่องน้ำไส้ไก่
เราจะล่องน้ำ
เล็กๆประมาณมันจะมีขายอยู่เป็นท่อปูนครึ่งซีก
ใช่
ขนาดประมาณครึ่งซีกนะครับแล้วก็วางเรียง ช่วงฝนตกหนักๆเราก็ดูอยู่น้ำมันก็ไหลมาแต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าเยอะมากปริมาณเยอะมาก ผมขุดร่องตรงนี้เมย์มาดูร่องตรงนี้ จริงๆร่องตรงนี้ ช่วงฝนตกแรงๆน่ะมันก็พออยู่นะพอได้อยู่แต่เราจะขุดลึกเข้าไปอีกนิดนึง ให้เป็นร่องของปูนน้ำไป ก็ต้องขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงนะครับเรื่อง ระดับเท่าพื้นข้างๆ เดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่อยู่ ตรงนี้
เออจริงๆก็มีคนสงสัยอยู่ว่าแล้วเรามาอยู่ในกำแพงเนี่ยแล้วเวลาเข้าห้องน้ำมันก็ต้อง ข้ามกำแพง
จริง
คือมันจะ ไม่เขาเรียกว่า พี่เขาอาจจะจินตนาการว่าใช้ชีวิตคือกินนอนที่นี่แล้วก็ข้ามกำแพงไปเข้าห้องน้ำนะคะแต่จริงๆอ่ะคือตอนเนี้ยตรงเนี้ยใช้เฉพาะเป็นออฟฟิศก่อน
อ่าฮะ ออฟฟิศอยู่ระหว่างวัน
ใช่แล้วพอ พอทำอะไรเสร็จปุ๊บ ก็จะมาทำห้องน้ำแล้วก็ห้องอะไรที่นี่ทีเดียว
อยู่บริเวณด้านหลัง ใช่
มันก็จะได้ย้าย เขาเรียกว่าย้ายการใช้ชีวิตมาทีเดียวนะคะ
เขาเรียกว่าให้มันอยู่ในจุดเดียวตอนนั้นคือเรามาแรกๆเราไม่มีทางเลือกไง
ใช่
เราก็ต้องเอาบ้านคอนเทนเนอร์มาแล้วก็ บ้านน็อกดาวน์มา
ใช่
ก็ต้องอยู่ตรงนั้น ส่วนบ้านของมุกหรือว่าบ้านสวนผักตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันต้องมีอยู่แล้วเผื่อเป็นอีกส่วนหนึ่งรับรองข้างนอก
ใช่ก็คือ มันเป็นแนวที่อยู่อาศัยค่ะกับทำงานแต่ทีเนี้ยอนาคตอ่ะมันก็จะได้เปลี่ยนเป็นที่ทำงานแล้วก็ที่อยู่อาศัยด้วย
ทำงาน อาศัย ตรงส่วนนั้นก็คือเอาไว้รับรองแขก
ในอนาคต ใช่
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหมายถึงว่าเป็นญาติเรานี่แหละหรือว่าเป็นพี่น้องที่เรารู้จักก็อยู่ห้องเป็นสัดส่วนตรงนั้นตรงนั้น
ค่ะตรงนั้นจะเป็นโซนข้างหลังเขาอาจจะกั้นรั้วที่เป็นไม่ใช่รั้วอิฐดินประสานเนาะอาจจะเป็นรั้วง่ายกว่านั้นใช่
อาจจะเป็นรั้วลวดหนาม แล้วก็มี FC ถามอีกว่าทำไมไม่ล้อมรั้วหมดเลย ไม่มีตังค์ครับ เงินมหาศาลมาก
ใช่เงินเยอะมากบางทีมันต้องเอาเงินบางส่วนมาทำตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนแล้วถึงจะค่อยไปทำตรงนั้นตรงนั้นมันก็มีการวางแผนของการใช้เงินกันอยู่นะคะ
ใช่ ตรงนี้คือเราทำรั้วตรงเนี้ย เราใช้อิฐดินประสานเพราะมันสวยมันโชว์ได้ด้วย
ใช่
เราก็เลยใช้อิฐดินประสานแต่ถ้ารั้วด้านนอกคงเป็นรั้วลวดหนาม
สั่งสอนทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นหนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
พี่ทุยที่วางอิฐเนี่ยที่วางอิฐอ่ะมันเป็นเสาใช่ไหม ตรงพี่ทุยวางอิฐนะคะดินประสานเนี่ยจะเป็น ตำแหน่งของเสาแต่ละต้น
ทีมหนึ่งบอก
อืม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราช
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านะคะ ตัวแทนนางรำหนึ่งท่านนะคะ มารำขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะดลบันดาลให้นายคำประสงค์หมดหนี้หมดสินในเร็ววันให้ปลดหนี้ นะคะ แล้วก็ปลดสินได้ไวทันเวลาและการงานนะคะ ใดๆที่ทำอยู่ก็ขอให้ และกำลังจะทำในอนาคตนะคะ ก็ขอให้สำเร็จแล้วก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ให้มี อุปสรรคใดๆมาขวางกั้นนะคะ ก็ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนะคะ คุ้มครองนายคำประสงค์นะคะ ท่านทั้งสองให้มีแต่ความสุขความเจริญและความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ อายุ มั่นขวัญยืนนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ร้อน
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย
มันลงนิดนึง
เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคินีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอพรนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดงจำปานี่ โอ้ยน้อชาย พอเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพรากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสกลเนานอนยัง บายสีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานข่อยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม ชาวเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอ มิต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่น ให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสาร ให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อย่าพ้นทุกข์โศ ต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมส่งเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ